ต่อไปต่อไปต่อไป ต้องออกไปนอกกรอบไปสุดขอบฟ้าไกล
ในที่สุดนะคะ เส้นทางการตามหาติ่มซำฉบับดั้งเดิมนั้นก็มาสิ้นสุดลงที่นี่ค่ะ ที่นี่ก็คือโรงแรมแลงแฮมเพลสอยู่ในย่านมงก๊กนะคะ ที่นี่ก็เป็นที่ตั้งของร้านหมิงคอร์ด แล้ววันนี้ค่ะเราจะได้รู้กันว่าติ่มซำฉบับต้นแบบนั้นมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร ติ่มซำรุ่นบรรพบุรุษนี้นะคะ จะมีรูปร่างหน้าตาที่เหมือนหรือว่าแตกต่างจากรุ่นลูกรุ่นหลานในเมืองไทยแค่ไหนนะคะ
Welcome to the Ming Court.
คุณแฟรงกี้คะคือร้านหมิงคอร์ดเนี่ยก็คือได้ยินว่ามีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังในเรื่องของติ่มซำทีนี้อยากจะทราบว่าติ่มซำที่นี่เนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
หมิงคอร์ดของเรานั้นเป็นภัตตาคารที่อยู่ในโรงแรมแรงแฮมเพจที่มีชื่อเสียงในด้านอาหารจีน โดยเฉพาะติ่มซำ เรามีพ่อครัวที่มีความเชี่ยวชาญและได้รับการถ่ายทอดฝีมือในการทำติ่มซำมาอย่างยาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความพิเศษของติ่มซำที่หมิงคอร์ดก็อยู่ที่ฝีมือในการปรุงและการทำของพ่อครัวครับ
แล้วตอนนี้นะคะก็กำลังจะขอบุกเข้าไปในครัวของร้านติ่มซำต้นฉบับกันนะคะ การทำติ่มซำเนี่ยค่ะติ่มซำต้นฉบับของกวางตุ้งเนี่ยจะต้องมีการพิถีพิถันแล้วก็ความพิเศษยังไงบ้างคะ
ติ่มซำฉบับกวางตุ้งนั้นนะครับจะต้องเน้นรายละเอียดของส่วนผสมภายในที่จะต้องใช้วัตถุดิบชั้นดีที่มีความสดมากๆเลยนะครับรวมทั้งวิธีการปรุงก็ต้องพิถีพิถันละเมียดละไมซึ่งจะต้องใช้ฝีมือของพ่อครัวที่ชำนาญและก็ผ่านการฝึกฝนมาทางนี้โดยเฉพาะ
ที่นี่เนี่ยทำติ่มซำทั้งหมดกี่ชนิดคะ
เรามีติ่มซำทั้งหมด สี่สิบ ชนิดครับโดยจะแบ่งประเภทเป็นของนึ่งและก็ของทอดซึ่งจะมีทั้งอาหารคาวและก็ของหวาน
มีชนิดไหนที่เรียกได้ว่าเป็นติ่มซำดั้งเดิมเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทนของติ่มซำบ้างคะ
เมนูที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของติ่มซำนั้นก็มีสามอย่างครับคือขนมจีบซาลาเปาและก็ฮะเก๋าโดยเฉพาะฮะเก๋าซึ่งเป็นสุดยอดของติ่มซำที่จะต้องใช้ความชำนาญในการทำอย่างมากเป็นเมนูที่ทำยากที่สุดเลยนะครับ
ไส้โกเป็นกุ๊กติ่มซำมานานกี่ปีแล้วคะ
ผมทำติ่มซำมาเกือบ ยี่สิบ ปีได้แล้วนะครับ ตอนเด็กๆผมชอบกินติ่มซำมาก และคุณลุงของผมนี่ก็เป็นพ่อครัวติ่มซำที่ฝีมือดีมากเลยนะครับ ผมก็เลยได้โอกาสร่ำเรียนวิชาติ่มซำจากคุณลุงของผมตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราก็จะได้เห็นขั้นตอนกระบวนการทำติ่มซำฉบับดั้งเดิมกันแล้วค่ะเริ่มกันจากขนมจีบเลยค่ะ
ส่วนผสมหลักของขนมจีบนั่นก็มีกุ้งแชบ๊วย เนื้อหมูสับละเอียด ผสมเห็ดปรุงรส แล้วก็แผ่นเกี๊ยวซึ่งทำจากแป้งสาลีผสมไข่นะครับ
นี่บางมากนะคะ ประมาณกระดาษเขียนจดหมายอะค่ะ
หัวใจของขนมจีบอยู่ที่ไส้ ซึ่งต้องใช้วัตถุดิบที่มีความสดมาก และสัดส่วนของเครื่องปรุงที่มีความเหมาะสมพอดี และความยากอีกอย่างหนึ่งก็คือการห่อจับจีบนะครับ ซึ่งต้องใช้ความปราณีตอย่างมาก เพื่อให้ได้จีบที่ทับซ้อนกันอย่างสวยงามครับ
นี่นี่นะคะ สังเกตว่าการจับจีบนี่จะประณีตมาก จะต้องหมุนแล้วก็ปั้นหลายรอบมากนะคะ แล้วก็จะต้องมีโปะกุ้งอยู่ข้างบนด้วยอีกหนึ่งตัว ขนาดก็ใหญ่มากเท่าประมาณอุ้งมืออย่างเงี้ยค่ะ
การนึ่งขนมจีบนั้นต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ ซึ่งติ่มซำที่เป็นไส้กุ้งส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาเท่านี้แหละครับ และในการนึ่งติ่มซำแบบดั้งเดิมนั้น ต้องใช้เข่งไม้ไผ่เท่านั้นนะครับ เพราะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือ เวลานึ่งจะสามารถระบายความร้อนได้ดี ทำให้ไม่มีหยดน้ำตกลงบนติ่มซำ รวมทั้งกลิ่นหอมจากเข่งไม้ไผ่นั้นก็จะซึมเข้าเนื้อติ่มซำอีกด้วยครับ
ลักษณะของขนมจีบที่ดี
ขนมจีบที่ดีนั่นแป้งเกี๊ยวจะต้องแนบชิดกับไส้ไม่หลุดออกจากกัน เวลากัดลงไปเนี่ยภายในก็จะต้องมีน้ำค้างอยู่คลุกคลิกเล็กน้อย
ต่อไปก็จะเป็นพระเอกคนที่สองนะคะซาลาเปาค่ะ ส่วนประกอบของการทำซาลาเปานี่มีอะไรบ้างคะ
ส่วนผสมหลักของแป้งซาลาเปานั่นก็มีแป้งสาลี ผงฟู และน้ำตาลทรายนะครับ ซึ่งจะต้องนำไปผสมกับน้ำร้อน และนวดจนได้เนื้อที่เนียนละเอียด เพื่อให้ได้แป้งที่เหนียวฟูขึ้นได้ที่
แป้งของที่นี่นะคะ จะเหนียวเหนียวหนืดหนืดค่อนข้างละเอียดกว่าที่ที่เมืองไทย
หลังจากนั้นก็จะนำแป้งมานวดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะแบ่งแป้งเป็นก้อนเล็กๆประมาณก้อนละสิบกรัม เท่าๆกันทุกลูกครับ
อย่างไฟโกนี่คือฝึกนานแค่ไหนกว่าจะปั้นแป้งซาลาเปาได้อย่างนี้คะ
แค่การแบ่งแป้งอย่างเดียวเนี่ย ผมก็ต้องใช้เวลาฝึกถึงสามเดือนเลยนะครับ
<laughs> คิดดูว่ากว่าจะทำซาลาเปาเป็นหนึ่งลูกเนี่ยนะคะ ต้องใช้เวลาฝึกสักนานเท่าไหร่นะคะ
และวันนี้ผมจะมาทำซาลาเปาใส่หมูแดง ซึ่งเป็นไส้ดั้งเดิม ไส้หมูแดงนั้นก็ต้องเป็นส่วนผสมของหมูแดง ซึ่งจะต้องเป็นส่วนของปรุงเท่านั้นนะครับ ผัดกับซอสซึ่งจะมีส่วนผสมของเครื่องปรุงหลายชนิดมาก แค่การผัดซอสหมูแดงอย่างเดียวเนี่ย ก็ใช้เวลาไปครึ่งวันเลยนะครับ
การจับจีบซาลาเปานี่พิถีพิถันมากเลยนะคะ ดูหน้าตาก็คล้ายๆของที่เมืองไทยเรานะคะ แต่ สามสิบกว่าจีบค่ะ สวยมาก
การนึ่งซาลาเปานั้นจะใช้เวลานานกว่าขนมจีบเล็กน้อยนะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีค่ะ และนี่ก็ได้ซาลาเปาที่เหนียวนุ่มหอมกรุ่นจากเตาออกมาแล้วล่ะค่ะ
ซาลาเปาที่ดีนั่นแป้งจะต้องไม่ยุ่ยติดมือครับ แล้วก็เวลาเคี้ยวก็จะต้องเหนียวนุ่ม และที่สำคัญต้องไม่ติดฟันนะครับ
ฮะเก๋าเนี่ยเป็นติ่มซำชนิดที่ทำยากที่สุดจริงหรือเปล่าคะ
ถูกต้องนะครับฮะเก๋านี่ถือเป็นสุดยอดของติ่มซำที่วัดฝีมือของพ่อครัวกันเลยนะครับ เพราะต้องใช้ประสบการณ์และความชำนาญอย่างมาก ตอนผมเริ่มทำติ่มซำใหม่ๆนั่นก็ได้แต่ยืนมองดูอาจารย์ เพราะทำไม่ได้ครับ
ความยากของมันอยู่ตรงไหนคะ
หัวใจสำคัญของการทำฮะเก๋านั้นอยู่ที่แป้งเลยนะครับ แป้งฮะเก๋านั้นเป็นแป้งที่เราเรียกว่าแป้งตังมิน ซึ่งเป็นแป้งสาลีที่ไร้โปรตีนนะครับ เราจะนำแป้งมาผสมกับน้ำร้อน แล้วนวดจนได้เนื้อเหนียวนุ่มละเอียด แล้วเวลานวดเราก็ต้องไม่ให้แป้งโดนลมเลยนะครับ มิฉะนั้นแป้งจะแข็งกระด้างได้ครับ
แต่นี่คือเป็นแป้งฮะเก๋านะคะ ของที่ฮ่องกงเนี่ยก็จะ เหนียวแล้วก็ยืดหยุ่นเป็นหยุ่นๆกว่านะคะ แล้วก็จะบาง ไส้ของฮะเก๋านะคะ ก็จะมีกุ้งแล้วก็จะมีที่เห็นเป็นเม็ดเล็กๆอันนี้ก็คือเป็นหน่อไม้ค่ะ กุ้งก็จะเป็นชนิดเดียวกับไส้ขนมจีบนะคะ สังเกตวิธีการห่อฮะเก๋านะคะ มือทั้งสองมือเนี่ยก็จะต้องสัมพันธ์กันอย่างมากนะคะ จะต้องเคลื่อนไปด้วยกันแล้วก็บีบจะเยอะมากเลยนะคะ นุ่มนวลแล้วก็ประณีตมากเลยนะคะ
หลังจากที่เราได้เห็นศิลปะในการทำติ่มซำกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาดูศิลปะในการกินกันบ้างค่ะ ว่าเขาจะต้องมีวิธีการกินที่ประณีตและพิถีพิถันอย่างไรบ้างค่ะ สำหรับติ่มซำที่ร้านหมิงคอร์ดนั้นนะคะ นอกจากขนมจีบซาลาเปาแล้วก็ฮะเก๋า ซึ่งถือเป็นสามเมนูต้นตำรับฉบับดั้งเดิมแล้ว ก็ยังมีเมนูอื่นๆที่มีวิธีการทำที่ประณีตบรรจง อย่างของหวานจานนี้ก็ถูกประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาอย่างสวยสดงดงามนะคะ ซึ่งก็เพิ่งได้รับรางวัลติ่มซำสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมจากการท่องเที่ยวฮ่องกงเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งทำให้เราได้เห็นนะคะว่าที่นี่เขาให้ความพิเศษและความใส่ใจในรายละเอียดการทำติ่มซำมากจริงๆเลยค่ะ ร้านติ่มซำในฮ่องกงนั้นจะมีสำหรับคนในทุกระดับเลยนะคะ ก็เหมือนกับร้านข้าวในบ้านเราที่จะมีตั้งแต่ระดับภัตตาคารชั้นสูงราคาแพงจนกระทั่งร้านเล็กๆริมทางข้างถนน ซึ่งเราก็จะสามารถพบเห็นได้ในถนนทุกเส้นของฮ่องกงเลยล่ะค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยการกินติ่มซำเนี่ยจะต้องกินคู่กับชาเหรอคะ
ใช่ครับ อย่างที่เห็นนี่คือการเสิร์ฟชาแบบภัตตาคารชั้นสูง ซึ่งแต่ละคนก็จะมีถ้วยชาเป็นของตัวเอง ที่ใส่ใบชาอยู่ข้างใน เพียงแค่เติมน้ำร้อนและปิดฝาไว้สักครู่ ก็จะได้ชาหอมกรุ่นออกมาให้ดื่มแล้วครับ
ชาคือองค์ประกอบที่สำคัญในการกินติ่มซำของคนกวางตุ้งเลยล่ะค่ะ ซึ่งวัฒนธรรมในการกินชานั้นเป็นวิถีชีวิตของคนจีนมายาวนานมากแล้วนะคะ ซึ่งคนจีนนั้นจะมีวลีที่พูดกันติดปากว่าไปหยำฉา ซึ่งก็หมายถึงการไปดื่มชาคู่กับการกินติ่มซำค่ะ ชาที่ใช้ดื่มคู่กับการกินติ่มซำนั้นก็มีอยู่เป็นพันๆชนิดเลยนะคะ แต่ชนิดที่ได้รับความนิยมมากๆก็จะมีชาโผเหลย ชาอูหลง ชามะลิ และก็เก๊กฮวยที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็รสชาติกันดีค่ะ
ที่ต้องเปิดฝากาเอาไว้อย่างนี้นี่เพื่ออะไรคะ
นี่ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติอย่างหนึ่งในการดื่มชานะครับ การที่เราเอียงฝากาไว้นั้น ก็เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงว่าชาในกาของเรานั้นพร่องลงไป และเมื่อพนักงานเสิร์ฟชามองเห็นก็จะรู้ทันทีว่าเราต้องการให้เขามาเติมชาให้เราไงครับ เมื่อเวลาที่มีพนักงานเสิร์ฟหรือใครก็ตามรินชาให้เรา เราก็จะใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางเคาะที่โต๊ะพร้อมกันสามครั้ง เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณนะครับ ซึ่งก็ทำสืบต่อกันมาจนกลายเป็นธรรมเนียมไปเลยครับ
ในการไปหยำฉานั้นนะคะ ก็จะถือว่าเป็นเวลาที่ทุกคนได้ใช้เวลาพักผ่อนร่วมกันในการดื่มชาและริมรสชาติของการกินติ่มซำร่วมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เวลาระหว่างคนในครอบครัว หรือการสังสรรค์ในหมู่เพื่อนฝูง แม้กระทั่งการพบปะเจรจาทางด้านธุรกิจการค้า ซึ่งเวลาหยำฉานี่ก็จะเป็นเวลาแห่งการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างกันค่ะ
ติ่มซำนั้นเกิดขึ้นมานานมากหลายร้อยปีแล้วละครับ สมัยก่อนนั้นติ่มซำจะเป็นของว่างที่กินคู่กับน้ำชาในโรงชา ซึ่งเป็นวัฒนธรรมการกินที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวกวางตุ้งนะครับ คำว่าติ่มซำเป็นภาษาจีนกวางตุ้ง ซึ่งมาจากภาษาจีนกลางว่า เตียนซิน คำว่าเตียน แปลว่า แต้ม หรือเติมเล็กน้อย คำว่าซิน แปลว่า หัวใจ ดังนั้นแล้ว ถ้าจะแปลให้สละสลวยก็คือ ติ่มซำนั้นเป็นอาหารที่กินแล้วทำให้อิ่มเอมใจ
嚇，點心嘅魅力，嗯，點心嘅魅力咧，可以令你食緊嗰陣時咧，嗯，一定會有啲好親切嘅感覺咯。因為你通常都會同屋企人同埋一啲好朋友去食嘅咯，咁所以誒、呃，我覺得即係好好溫暖咯個感覺，好似家人咁溫暖咯，嚇，好好 relax 咯。
เหมือนกับมันเป็นตัวที่เชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างผู้คน แล้วก็ทำให้คนเนี่ยสนิทสนมกันมากขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ มันอาจจะเป็นวัฒนธรรมการรับประทาน แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของเอ่อของการรับประทานของชาวฮ่องกงด้วยนะก็เป็นคล้ายๆเอกลักษณ์ของการรับประทานของทางตะวันออก
คงเห็นแล้วนะครับอาหารเพียงแค่ชนิดเดียวถ้าหากว่าเราเดินทางย้อนรอยกลับไปเราก็จะเห็นนะครับว่ามีที่มามีวัฒนธรรมที่เก่าแก่ยาวนานมานานนับร้อยร้อยปีเลยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าอาหารอย่างติ่มซำนั้นไม่ใช่อาหารที่ทำมาเพียงแค่กินเล่นแล้วก็กินอร่อยอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมีวัฒนธรรมบางอย่างซุกซ่อนอยู่ด้วยนั่นก็คือวัฒนธรรมการกินเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างผู้คนบนโต๊ะอาหารนะครับจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมอาหารอย่างติ่มซำนั้นจึงสามารถมีอายุมานานนับร้อยร้อยปีและก็เดินทางไปได้ในหลายๆประเทศนะครับเพราะไม่ใช่แค่รสชาติของติ่มซำเท่านั้นแต่ยังหมายถึงมิตรภาพบนโต๊ะอาหารด้วยนะครับ
รถยนต์นั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์นะคะ แล้วคุณผู้ชมลองเดาดูสิคะว่าในเมืองไทยนั้นรถประเภทไหนที่คนไทยนิยมใช้กันมากที่สุดค่ะ
ก็รถกระบะครับ ดูช่วงล่างมันแน่นดีพี่
ชอบเป็นรถกระบะมากกว่าครับ
บรรทุกได้เยอะครับพี่
และกว่ารถหนึ่งคันจะถูกสร้างให้มีชีวิตและวิ่งแล่นบนท้องถนนได้นั้น จะใช้เวลานานเท่าไหร่จะยากง่ายสักเพียงใดนะคะ
ติดตามเรื่องราวของเส้นทางรถยนต์กบนอกกะลาสองทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อืม อร่อยมากเลย เกี๊ยวฮ่องกงค่ะ อร่อยมาก ปาท่องโก๋ฮ่องกง อร่อยจัง อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ อืม อร่อยมาก อร่อยค่ะ